ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 8 เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเก็บเรี่ยวแรงในการดิ้นรน ต่อสู้ของเจ้าไว้สำหรับการแสวงหาพักของเราเถิด ลูกเอ๋ย เรากำลังตรัสกับเจ้าอยู่เสมอ แต่เจ้าต้องแสวงหาเราเหนือสิ่งอื่นใด เพื่อที่จะพบและได้ยินเสียงของเรา สิ่งใดก็ตามที่เจ้าปรารถนามากยิ่งกว่าเรา จะกลายเป็นรูปเคารพในชีวิตของเจ้า เมื่อเจ้าตั้งใจที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีการของตัวเอง เจ้าก็จะได้ลบเราออกจากการรับรู้ของเจ้า แต่แทนที่จะมัววิ่งตามเป้าหมายบางอย่างซึ่งเจ้าได้วางเอาไว้ จงพูดคุยกับเราเกี่ยวกับสิ่งนั้น และให้แสงสว่างแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเรา ส่องเหนือการแสวงหานี้ เพื่อเจ้าจะสามารถมอง เห็นมันจากมุมมองของเราได้ หากความต้องการหรือเป้าหมายนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เหนือแผนการของเรา เราก็จะช่วยให้เจ้า ไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป้าหมายนั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแผนการของเรา เราก็จะค่อยๆเปลี่ยนความปรารถนาในจิตใจของเจ้า จงแสวงหาเราก่อนเป็นอันดับแรก แล้วสิ่งต่างๆที่เหลือในชีวิตของเจ้า ก็จะลงตัวดังที่มันควรเป็น อาเมน นะครับ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 พงศาวดารบทที่ 16 ข้อที่ 11 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงแสวงพระเจ้า และพระกำลังของพระองค์ แสวงพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไป และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 33 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอให้พบกับสันติสุข และกำลังที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
อาจเคยคิด เมื่อผิดใจ จะไม่มีวันยกโทษให้เธอ